เดี๋ยวเขาจะรู้ว่าเป็นใคร เดี๋ยวเราจะแบล็คแบล็กเมย์ <laughs> เออ เอาเปล่า
นอนนะมันนอนนะข้างหลัง
นอนบ่
อืมนอน อืม ขาขา
เอาลงด้วยล่ะเอาลงด้วยล่ะ เอาลง <laughs> เด้ง <laughs> เด้ง <laughs> เออ เด้ง <laughs> อะไรอะไรอะไร
ยังมูโนยังเรียนน้ำขาว
<laughs>
อ้าว
ไอ้ ขาขาเก็บมาเก็บมาทีบทีปากมันทีบปากมัน ทีบ <laughs> นอนนอนเอาลงที่นอนนอน มันจะนวดให้นะครับนวดสปานะครับ ปึ๊บปึ๊บนวดแขนนวดขานะครับ
กราบแม่เดี๋ยวนี้ กราบสวยๆ กราบเลย
บู๊ย
ฮักแม่ก่อนน้ำฮักแม่น้ำ ฮักแม่น้ำ
นั่นน่ะบักนั่นมาแล้ว
นี่
นี
รัก่แม่รักแม่ก่อนรักแม่นั่น น่ารักแม่หมด
เดี๋ยวทีที่ของ
เย้
แอะ นอน นอน เอ๊ะ นอน
หน้าตาบ่เต็มใจนอนนะ
นอนนอนอยู่ไหน นอนมานี่เร็ว เมียวเมียว เมียว ดีมาดิมาเร็ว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 
เว้ย
เห็นแสง
โอ้ยเห็นแต่หาง
นี่ นี่นี่ นี่นี่ เห็นไหมว่านี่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  นี่นี่ ไปใส่มา นี่คือกูนอนไม่หลับเพราะพวกมึงสองตัว ใช่ อันนี้ก็จะกวนนะอันนั้นก็จะกวนนะนี่ อ่ามาแล้ว เอากัดหางมัน เมียวเมียวเมียวกัดหางมันเลย <laughs>